สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะจะเฉิมกับสิพาพี่น้องมันเนี่ยค่ะพอดีพี่ดอกรักดวงมาลาเนาะค่ะเป็นให้เกียรติมาเยี่ยมมายามสาวเฉิมกับสิพาพี่น้องนี่ละไปเฮ็ดนี้เมนูแซ่บๆค่ะพุ่นอ่ะมันลุยกันอยู่ในครัวพุ่นอ่ะได้ยินแต่เสียงสาวเฉิมก็เลยสิลักเนี่ย ปลาแดกค่ะปลาแดกเพื่อนปลาแดกปลาแดกหมอลำค่ะ ทั้งปลาแดกโตทั้งปลาแดกตอนเนี่ยไปพี่น้องไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆแต่สิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะไปเบิ่งในครัวบอกมาเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันค่ะ อย่างนี้จะเสียงเจ้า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 อยู่ค่ะ เบิ่งดูค่ะคนน่ะเฮ็ดอหย่างกันมา สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งพี่ดอกรักค่ะคนน่ะฝากเองเฮ็ดเอง
มาตำบักฮงค่ะ
ตำบักหุ่งมาดิเฮ้ย
ตำบักหุ่ง
มาตำบักหุ่งส่วน
มาตำบักฮงอันสู้สาวเสริมกินค่ะแล้วก็แม่แม่อยู่นี่ล่ะ
ใส่ใส่เอ็นตอนนี่นำในเด้อค่ะ
เห็นสาวเสริมเฮ็ดมือใดกับขั้นแขวนะคะอยากมาประสั้นฝีมือ
พอดีนี่หล่ะเนี่ยเอียงเอียงเอวบ่
พอดีครับพอดีพอดีพอดี
ก็เลยเอาปลาแดกมาฝากพร้อมนะคะ
ดีครับจะได้ชิมฝีมือครับ
มื้อนี้ เออสิตำไส้ปลาแดกหมอลำดอกรักนะคะ
เมนูเด็ดเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งก่อนนะคะว่าจะเป็นอหย่าง
อันนี้ก็ ปลาแดกตอน
ไปแดกตอนครับ
อีแม่สีกระบอก เดี๋ยวค่อยสีกนะคะ
ไปเถอะ
เนี่ยค่ะม้วนมวนพี่น้อง <laughs> พี่มันเป็นกันเองดีดีเด้ค่ะ ตอนแรกเขาก็คิดว่าอีหยังเนาะเพิ่นเป็นนักร้องดังแล้วมันจะอีหยังสินะแมนยูบอปัจจุบันน่ะ
อันนี้ เป็นนิสัยของพี่เลย
ไหนเห็นบ่ค่ะ
เพราะว่าเวลาไปล่ำนี่ แม่ขั้วอยู่หมองใดดอกรักจะไปนั่งอยู่หัน
<laughs>
ได้กิน ได้กินแล้วก็มีแต่แนวแซ่บๆได้กิน
จ้า
อันอันตัวใดแซ่บก็จะได้กินก้อนลูกน้องเลยสินะ
ค่ะเบิ่งดูค่ะพุ่นน่ะ ตอนมาหุ้งกับซาใจดีได้เนี่ยค่ะ ตอนมาหุ้งก็ต้องเอกลักษณ์นะ
ใช่ ตอนบักโฮงนี่ต้องต้องซ้ำเอง ถ้าตำเองต้องซ้ำเองพ่อ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วมันจะผิดสูตร
พุ่นน่ะหมดพี่เมมพี่เมมแม่ไก่ โอ้มึงดูดิเสือรุ่นน้องบางเบ้ารุ่นน้องกันหมดล่ะ นี่
เอาลองให้ฟังได้ไหมเพราะว่าลองลองได้
ตัวจริงแฟนคลับเด้อเนี่ยค่ะเนี่ยตัวจริงแฟนคลับเอ้ยเมมเนี่ย
อันนี้ผู้สาวซ้ำน้อยเด้นี่เห็นบ่นี่
น่า
ใส่เสื้อ
เออ
หน่อยสาวหน่อย
เดี๋ยวมาเบิ่งเมนู
เอาอีเมใส่ประสั้นละ
อันนี้แม่โฮค่ะเนี่ยแม่โฮกันเด้อ
สวัสดีจ้า
แม่เฮ็ดเมนูอหย่างสู้พี่เพิ่นกินมื้อนี่
วันนี้แม่งูสิเฮ็ดหน่อไม้หมกหน่อไม้นะจ้า
หมกหน่อไม้ค่ะ เริ่มขัวก่อนเนาะแม่เนาะ
หมกหน่อไม้จ้า ขัวก่อนจ้า
ขัวก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนหมกนะค่ะ
จ้า
ทางนาตินกับมาซอยแบบค่ะ ลวกข้าวปุ้นกับน้องสะใภ้เยอะ <laughs> ลวกข้าวปุ้นอยู่
แต่
เออสูตรกระปุ่นน่ะ
ใส่แล้วใส่ทำไมดูเด็กลงเลย
เออ
อ่า
ใส่
อ่า
มีเนาะครับมีแล้วก็มีปลาเผาอืมเป็นตาแซ่บครับมื้อนี้ หม้อใหม่ครับ ได้ครับ เฮ็ดหยังเธอ
พี่น้องบ่ได้หรอกเนาะค่ะ ได้ปลาแดกมาต้องหลายตัวนี่เบิ้งเครื่องก่อน อืม อย่างอื่น อย่างอื่นบ่สนใจค่ะ สนใจปลาแดกเบิ้งที่พิสูจน์ให้พี่น้องเบิ้งว่าสิมาตัวเขาบ่เนาะค่ะว่าแซ่บว่านัวส่ำใดเบิ้งเด้อก็สึกสิลองเบิ้งมันระดับนักร้องสิกล้าตัวเสริมบ่เนาะค่ะ เอาต้องลองว่าเพิ่มว่าสิแซ่บตั้งไหนเราจะสึกการันตีให้ขอซอยเครื่องก่อนเนี่ยค่ะ
ต้องต้องทำสองสูตรเด้อเฉิม
เนาะค่ะ
ทำสองสูตรแมนสูตรหนึ่งล่าง
ค่ะ
สูตรหนึ่งก็ต้องล่าง
ค่ะ
เอาแบบรสดั้งเดิมเลย
แม่เจน
อ๋อค่ะ
บานี้เวลาปรุงรสเนี่ยเขาก็ปรุงรสเดียวกัน
ผมมันสนามปัน แม่เจน บอกกันแม่
ค่ะ มาค่ะได้คำแนะนำดีๆละเสริมจะเฮ็ดสองโตก่อนนะคะสองโตก่อนแต่ว่าเขาปิ้งหลายโตอยู่ละปิ้งหมดเลยเพราะว่าพี่น้องเขามากินข้าวน้ำกันมื้อนี้
สองสูตร
ปาดกินเบิดหมู่บ้านกูเด้
ญาติได้ไปโกยรถมาอีกนะคะ
เรื่องบ้านน้อยด้วยเนาะ
แต่ว่าสิร้องเฮ็ดแบบแบบล่างกับแบบบ่ล่างลองเบิ่ง
ดีดีใจนะครับหาบรรยากาศ
มันแบบว่าบ่แห้งสินะหัวน้อย
จังสี่เนาะ
ตัวเดียวนี่กินเบิดคุ้มแล้วนะคะ
เอาใส่เครื่องครับ
อุ้ย เพิ่นให้จำบ่จำให้คุย
เอาบ้าบูดำย่างปลาสุกแล้ววะเนี่ย
เบิ่งน้องสะใภ้กำลังอันจับเส้นกับปุ่น
งาม
อ๋อเพิ่นจับสวยพี่น้อง
แบบงามเออ
ของเจ้าสุ่มมุนเอเล จับสวยกับนี่แหละค่ะ
งามอีหลี
เส้นกับปุ่นสาวเสริมฝากไว้น้ำค่ะ
เราเสริมเรื่องจะยังกินเราเสริม
สาวเสริมเฮดกับปุ่นเมื่อนี้
ปลาแดก
เอาผู้ใดแปลพี่น้องเพิ่นมาหา
เฮ็ดหยังครับ
สวัสดีจ้า
เสียงมวนหลายจ้ามากเพลงนี้หลาย
มาเด้อจ้ามื้อเนี่ยโอ้แม่หูดีใจ
เอฟซีจาก
นี่อยู่
เอ็ดบ่ถึงสิบหกน้องใหม่จ้าบ่พูดถึงแล้วจ้า
เสียบ่บู้มื้อนี้ ดีใจแฮงเสียบ่บู้สูตรแม่ฮู้
ดีใจแซ่บบ่น้อนี่เนาะ
เธอมี มีแต่ความสุขนะเธอเนาะ
แม่นครับ
พี่ดอกรักคนก็เป็นกันเองเมืองไทยไปพุ่นละค่ะ
ผักอีตู เอาผักไอ้นางตู้ไม่แม่นะเอานางตู้อยู่นะ
โอ้น้ำมันน้ำปลาแดกก็ต่ำดีครับพุ่นน่ะโคกที่สามที่สี่แล้วครับ
เอานางตู้ไม่แม่นะเอานาง
ครบที่สามที่สี่แล้วนะคะ
จ้า
เบิ่งค่ะจะเสริมภาพไปเบิ่ง
อ้าวก็ออกไปนอกสบ
ฝากด้วยครับ
ทุกอย่างใส่ประเดกตามหมอรำมีทุกมีทุกประเดก
จ้าหมกหน่อไม้กันจ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้า
บอกน้องเบารุ่นน้องแน่กินข้าวกินน้ำแล้วรับรองพี่น้องได้รับชมน้ำกันนะคะมื้อนี้
สู้สาวดอกลักกินเงินเด้อจ้า
เสียบ่บู้นี่ครับตื่นแฮงเลย ปกติเสียบเสียบกับหมกน้ำไม้
ฝีมือยันตกอยู่
ไปย่าท้อบอกเป็นสามเหลี่ยมที่ดอกมื้อนี้น่ะ
เอาลืมพ่อดีอีหลีตัว
อันนั้นนี่
ว่า
แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะคุณบัณฑิตเนาะค่ะ
จ้า
เออเดี๋ยวรู้แล้วแหละ
จ้า
แชร์ให้แล้วคุณนัทคุณนันทนิดเนาะค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่
จ้าหมกหน่อไม้กันจ้า
เดี๋ยวแม่ห่อกันครับมัน
เป็นไง
สาวเชิญ
ห่อกันเด้อจ้า
ครับ
มาไปเนี่ยค่ะพี่น้องปิ้งปลาแดกน้ำกันค่ะปลาแดกหมอลำปลานิ้นเนาะค่ะเป็นปลานิ้นโตใหญ่มันสิมีเทิงอัน แล้วเสริมสิเฮ็ดสองแบบนะค่ะแบบล้างน้ำออกน้ำเนี่ยแบบนี้เติม
ขออนุญาตนั่งสั้นสองนะคะ
ค่ะ
นี่เม็ด
แบบอันนี้แบบล้างน้ำปึ๊บ
นี่แบบล่าง
นี่เครื่องมัน
เอาเครื่องใส่
เครื่องใส่กับใบ
เครื่องใส่เถอะ
จ้า
มะกรูดก่อนนะคะโรย
อุ้ยเธอคือแต่งหน้ามันเถอะหนู
เวฟอีหยังก็ได้เด้อค่ะบ่แม่นอัน
จ้าเวฟก็ได้ปิ้งก็ได้นะคะมกก็ได้ทอดก็ได้
โอ้
หอม
ข้าวเหนียวนอนนะไม่ตัวเนาะ
เอ้ยบ่ต้องห่วงเลย
พี่เฉิมคนจังหวัดหนองคาย
เนื้อมันจะแน่นมาก
อ่าอยู่หนองคายมาเด้อค่ะพี่น้องหนองคายก็เลยพี่น้อง ไม่กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
อยู่บันฝ่ายนะจ้าบันเล่าบันฝ่ายจ้า
หาไม่ตู่แล้ว
ห่อครับห่อเลยครับ
อะไรล่ะเอา
ปกไหนนี่
อุ้ยเลิศ
ง่ายๆแบบนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็ห่อครับ
หรือว่าสิทอดรสก็ได้เนาะค่ะ
ทอดก็
ทอดก็ได้คือกันแต่ว่าปิ้งปิ้งใส่ใบขมิ้นเนาะตะกี้ เป็นมาเป็นตู่เนาะ
แมน
ปิ้งใส่ใบขมิ้นคือสิแซ่บ
ใส่แต่มันจะไม่ก้นสุก
อืมใส่อีก
ขอเพลงจุกดำในดวงใจหน่อยจ้าพี่ดอกลาก
ก่อนจะเทใจ
อ๋อ
ฮักน้องตรง
อันนี้แม่ล่างครับไม่ตัว
ค่ะเนืองๆจ้า
นี่สดๆแบบว่าเอาออกจากถุงแล้วปิ้งเลย
ว่าเป็นสดนะคะ อันนี้เป็นปลาแดกมักแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม้
เอ ย
เป็นหำอ่อนนี่เนี่ยน้องไม่ตุ่
หำอ่อนเนาะ
เป็นหมาน้อย
บ่กลัว
จ้าลุงบอม
เกียกตุ่มเนาะ
ลุงบอมกับยุนี่จ้าจ้า
ค่ะปานินจ้
ค่ะเป็นปลานิ่น
เป็นหินครับไม่ไกล
า
ค่ะ
เสียงดีจ้าเอฟ
ปลานิลเนื้อแน่นมาก
ซีพี่ดอกลาก
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้กินได้เป็นเดือน
จากไรแล้ว
กินได้เบิดคุ้มเลยค่ะ ตัวนึงนี่ แล้วกาทางเฮือนนึงนี่กินเป็นเดือนนะคะ
ค่ะ ปิ้งปลาร้าเดี๋ยวสิพาไปเบื้องนี้ครัวอีกให้มีตัวนี้เป็นจะเสียพี่น้อง
ยุค ยุคโควิดนะคะก็จะกินประหยัด
อืม ไป
อืมไป
ประหยัดกันแน่
พริก
ครับ
นิดนึง
ห่อครับวันนี้
ปึ๊บ
สาวเสริมสวยจ้าฝ้า
ค่ะ ปิ้ง
ขอบคุณค่ะ
ผ้าแรงแน่จ้า
ปิ้งปลาแดกตัวเดียวไว้ละกินอยู่บ่เดือนนี่สิ
ซื้อเต่าไหม ขี่ไปซื้อเองแล้วเมื่อเช้านี่ เอฟซีเพิ่นก็
เตาก็ไม่ไม่ย่างก็ไม่
เอฟซีเพิ่นก็ดีอีกเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
เอฟซีก็ดีอีกเด้ค่ะ เอ้าสาวเสริมตัวเนี่ยมาซื้อฮอตเต่าข่อยรถไห้บ่ทันต่ออยู่ เนาะแอนเอฟซีเนาะคุณแม่เพิ่นน่ะเนาะแม่นสาวเสริมบ่ซั่น ข่อยรู้แล้วว่าเจ้าสาวเสริมซั่นข่อยลดให้ซั่นหกร้อยห้าสิบเพิ่นก็ลดให้เลยค่ะ
เดี๋ยวหาร้อยครับ
เหลือห้าร้อย
ไปครับ
ตาดเลย
ดีดีเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะค่ะกับเต่า
รุ่นนี้อยู่บ้านแม่เจ็ดร้อย
ครับ
เนี่ยพี่น้อง เบิ้งบัตรปิดเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งในครัวอีกค่ะไปเบิ้งในครัวว่ามีเมนูอีหยังตอนรับพี่ดอกรักดวงมาลาเฮามื้อนี้ค่ะจะได้กินข้าวกินน้ำกันจากโมงเนาะพี่น้องไปค่ะกินจากโมงกับย่ามื้อนี้ลดหุ่นค่ะ
ไปครับ
แต่ว่าน้ำปลายังไม่ได้ใส่
กี่ว่าดอกรักนะเนาะ
เออ
มากหลายเด้อมากแล้ว
น้ำพริกกะปิครับ
สตินล่องดีแล้วก็มักจนว่าคือดอกรัก
สุกนิดนึงก็ได้แม่ บ่มักส้ม
แซ่บบ่เนาะมื้อนี้เนาะยายหูนี่เนาะ
ปลาใส่จังหน่อยบ่แม่บ่ได้ใส่
นี่จะใส่
บ่แม่บ่ได้ใส่
แม่หูเฮ็ดให้กินบ่แซ่บอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
หวานอะไรแมวหวาน
ตะกี้เฮ็ดเทื่อเดียวตะกี้เฮ็ดเทื่อเดียวแซ่บแล้วนี่นี่ปรุงสองรอบ
นี่ เอ้ยแต่อยากไปเบิ้งบัดนี้ว่าต้องอยากไปบัดนี้เพิ่นมาหาเลย
น้ำหวาน
เป็นยังไงเนาะ
เฮ้ยประเดี๋ยวแซ่บเจีย
เฮ็ดหยังกับบ่ถือปะเนี่ย
ตื่นเต้นเลย
จ้า
ใส่เสียงงามคือผู้สาวสำน้อยนี่แน่
เออย่องกันอยู่เนี่ย
ตาเสริมก็สวย
ย่องกันอยู่
ย่องกันอยู่นี่ล่ะ
ย่องกันอยู่กับยายจอย
เพื่อนเป็นกันเองมากๆเลยนะพี่น้องเนี่ย
มวน
จ้า
เวลามามามาอยู่แบบบ้าน
งานอย่างนอกจากเนี่ยพี่ดอกรักด้วยค่ะเนี่ยนักร้องเจ้าของผลงานเพลงมักเบ้ารุ่นน้องนะคะ
แม่
นี่แหละมักเบ้ารุ่นน้องของเทพเพิ่นมาหาเขาเสริมมือนี่
ซี่เป็น ใส่ใส่ใส่อีกจักหน่อย
ขอบพระคุณหลายๆนะคะที่ช่วยเซเนาะค่ะ
ส้มกะปิ อุ้ยแซ่บแล้วแม่
พอเราบ่จ้ะ
เราเสริมกับเบ้าหูดำดีใจน้ำจ้ามีนักร้อง
เลิศแล้วค่ะพ่อแล้วค่ะบ่ต้องใส่หยังแล้ว
นั่นนะครับ
มาหาขอบพระคุณหลายๆค่ะ
น้ำไม่เอามาซิมดู น้ำไม่ต้มจิ้ม
งานอะไรคะ
จิ้มรสจ้ะ
งานเรียนตอนรับอีดอกรักมาเล่นน้ำค่ะ
แก้วกับปีครับ
อันนี้น้ำไม้น้ำไม้
น้ำไม่จ้า
น้องใหม่
เบิ้งค่ะ
ก็แซ่บกะปิก็แซ่บกว่าหยังก็เลิศอีหลี
เออ ว่าแม่นหิวเข่าบอกค่ะมาจะโดนเรา เจ้าจะได้กินข้าวบ้านเจ้าเสริมนี่โดนอีหลีนะ
ตอนรับมาเป็นสอสอ
ไปครับ
เสียบเนาะค่ะ
พอดีแล้วบ่ได้จ้า
เดียวกับปีมันดูพี่น้องกับต้มน้ำไหม้
ทุกมือตำเทื่อเดียวเสียบผมมันซิมสองเทื่อครับ
ปงละปง
ไปครับ
พี่ดอกละหุ่นดีมากบ่มีอะไรตีมีแต่ยังมาเศร้าป่ะ
จ้าหมดแล้ว
ตอนบ่ายมามีสตรอเบอรี่ค่ะ
สตอหมกน้ำไหม้เนาะค่ะ
นี่ครับ
จ้า เอาพร้อมกัน
เมนูบ้านๆครับวันนี้ส้มผักครับนี่ เกี่ยวกับปีครับ เผาปลาครับพี่น้องแล้วตำมะฮุ่งนะครับปิ้งปลาแดกกับต้มไก่นะครับ ไปครับพี่น้อง
นี่พี่น้องเพิ่นกับมวนน้ำกันค่ะหาล้อฟัง พี่พี่ดอกรักดอกมาลาเพิ่นเสียน ร้องเพลงให้ฟังบัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเสริมกันเลยเอิ้นพี่น้องเนาะค่ะเนี่ยมากินมะม่วนน้ำกันเนี่ยราคามื้อนี่อืมไปเปิดทางไหนบ่เถอะ
เปิดมือเพิ่มกันเลย
ป่าป่าป่า
พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับ
เบิ่งค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อปิ้งปลาแดกเด้อค่ะปิ้งปลาแดกพี่น้อง โอ้ อยากกินฮอดใบตอง
บ่มา
<laughs> อยากกินฮอดใบตอง
บ่ใหม่เด้อพุ่นแหละพุ่นแหละ
โอ้พี่น้องเดี๋ยวฉีกแบบนี้เลยเดี๋ยวมาปิ้งอีก อึบ กรึบอู
อื้ ม
งามนี่ค่ะเบิงอันนี้สูตรล่างแล้วเนี่ยเธอนะ
สูตรล่างครับ
สูตรล่างอืม
เป็นแต่แซ่บของพุ่นน่ะ
ซิมกัน อืมนัวอีเหละ
อืม อันนี้สูตรบ่ล่าง
มาใกล้มาสิพี่
อุ้ย
จ้า
<laughs>
นี่อู้
อืมอันนี้แบบบ้าล่างมาเถอะเนาะ
แบบบ่ล่างเถอะ
อืม
อืม
อืม พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ไปค่ะไปเสิร์ฟบันค่ะ
ไปครับ
นี่บอกค่ะประเดี๋ยวค่ะ จำน้ำกันเขาจะเอาจานมาแบ่งก่อนนะ
เดี๋ยวแบ่งกันเถอะ
แบ่ง
ไปครับ
ประเดี๋ยวได้แล้วค่ะ
บ้านเปิบเปิบเปิบ
แบ่งนะคะแบ่งครึ่งเนาะ
เอาน้องไม่ก็ได้หรอกบ่ฮะ
แบ่งแบ่งค่ะแบ่งแบ่งไปแบ่ง
อืม
แบ่งแบ่งไปเลยแม่
น้องไม่
ไปถามได้ด้วยค่ะเพื่อนหนึ่งประเด็กมันเสียว่าแต่ไปถามทางนั้นด้วยเถอะ
แม่กินหนูอยู่แบ่งกันไปพี่น้องเขากิน
นะว่าสิปีอีกยุคค่ะเมื่อวานยังเหลืออีกเยอะแต่ว่าก็สึงปีในแต่ละสองตัวก็เลยปีสองตัวก่อน
จ้า
เริ่มจะเสียบไหมครับ
จ้า
นี่เขาแบบนี้เลย อืม ยุ่ยเนาะ นี่แค่นี้ก็เลิศแล้วพี่น้องกินกับบักแต่งกับบักเขือสมพักเนี่ยอ๋อ
เรา
เสียบป่ะครับประเดี๋ยวนะ
มากลับง่ายดอก
แม่ตู้ครับเบิ่งแม่เฮาจำ
ว่าน้ำมาบีบให้เลยปะ
โอ้
เออบักน้ำต่อบักน้ำอีกได้ก็เสีย
แม่เฮาเสียบเถอะ
ขี่รถอีแตนไปเรียนนะ
มาค่ะบันไดกินข้าวน้ำกันค่ะสวัสดีค่ะ มากินข้าวเมื่อนี้ได้กินข้าวกับไอ้เนี่ยค่ะพี่ดอกรักของมาลาเลยนะคะ
นี่ไปเลยเถอะ
มาแม่
สวัสดีจ้า
จ้า ปิ้งปลาแดกค่ะที่เขาเห็น
จ้า
เมนูกระหลากหลายมีต้มเป็นปิ้งปลาแดกเป็นไฮไลท์หมกน่องไม้ต้มไก่มีเหมือนสมผักค่ะแล้วกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
เดี๋ยวมานั่งแม่นั่งเริ่มแม่
พี่น้อง
มีบักนาวค่ะ
น้ำใส่แมนน้ำใส่
ข้าวเหมือนตีบเลยเด้อค่ะทั้งหลังน่ะจำปลาแดก
พี่ได้พี่ได้เขากับพี่ได้เนี่ย
ได้นะเอานะ เอาในติ ยื้อเอา
โอ้เบิร์ดอีเลียยังนี้
เออหอดใส่ มาใส่นี่น้ำแน่น่ะ ประแดกใส่รถ บอกมาใส่แม่น้ำแน่
บังเนื้อก้อยแล้วบ่บัง
ไปแล้วเถอะ
เสื่อมเท้าแล้ว
นี่เถอะ
เราเก็บหลายเนาะ เก็บหลาย แซ่บแซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
จ้า
ได้กินแซ่บแน่ที่บอกค่ะ เพราะแม่ตอนเติมไปหิวปวดวันน่ะ
ทำไม
นี่ได้กินแซ่บนะได้กินแซ่บต้องไปหิวเธอก็แซ่บ
แล้วเติมไปหิวก็เลยแซ่บ
บ่ค่ะมันค่ะ
เขาก็สื่อเสือก็ได้
ว่า มื้อนี้มีผมตันมือเดียวครับ
เจ้าซื้อไปโลดไปเก็บไป
อุ้ยบอ เวลา เพราะว่าเอฟซีดอกรักดวงมาล่าหลายเมื่อมูเดียวกันหลาย
นั่นแหละ
ไปหาดิฉัน
ไปบ้าเนี่ย
ถามมาก่อนว่าจะเอาบอลที่สุด
นี่ต้องหลายหมด
เอาหลายๆเลยค่ะ
ถามมันดีแม่ล่ะ
ใจเลย
เอาแม่นี่เสียได้ไหม
เออบ้านแล้วไว้เห็นเราเลย
แล้วเหรอเนี่ย
เอฟเอลไว้เห็นเราเลยนะ
ไอ้เกี่ยว
งานใส่เบอร์เอ็มมาลูก
หมดจะขันคืน
เป็นลูกเรียนบอลเบอร์เอ็ม
เอ็มเอลเอ็กเอล
ทำไมใจ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน
เหลือหมกก็ไม่
ว่าลืมทางนั้นว่ามีสบับ
บ่
เอาทางนั้นก็เอา
มีอยู่มีอยู่
แดงเอาเสื้อดอกรักบ่
เอาขายแล้วนี้ต้องมาลูก
สวยสวยดอกรักนักร้องขึ้นแล้ว
ปักเป้ารุ่นน้อง
สวยแล้วบ่
ไม่แดงว่ะ บอกแล้วว่ามันรู้เมื่อนี่ของมา
เออ
แล้วมาหับหลานแล้วแม่มาแม่มาแม่
บอกเขาเลย
บักสตรอเบอรี่กับซื้อซอยเด้อบอก
น้าต้อยบอกให้เจ้ามาพี่เดี๋ยวนี้ด่วนพร้อม
มาด่วนมาด่วน
คนเต็มบ้านนี่แม่มาเบิ่งหมอลำ เร็วๆเด้อ
เดี๋ยวลงน้ำเลยนะ
แล้วมันบอกไอ้เนี่ยบอกไปให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศ
มาเบิ่งพระเอก
มันมาซื้อเสือ
เร็วๆมาเบิ่งเสือพร้อม
แม่แม่คันคันทั้งบ้าน แม่แล้วเห็นบุญบอกลูกได้แล้วฉันน้องไป สิมาซอยเหมือนว่ากำลังหัด
เสือนี่แม่เย็ดสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปเบิดเนี่ยนะซุ่มมากกินดอกมันกันเบิด
สาวเสริมนี่แหละ
จ้า อร่อยเด้ออร่อยแม่แม่ปลาแดกหมกเนี่ยนะแซ่บนะ
นี่ครับนี่เลย
ปลาแดกกับหมีเด้อ
นี่ครับ
ปลาแดกก็บักแตงเลยค่ะยิ้มล่ะ
โมกเนี่ยแม่หูเฮ็ดเนี่ยโมกเนี่ย
สร้างไว้เป็นเลี้ยงวัวก็ดีนะไม่ใช่เลี้ยงวัว
ไม่ใช่
อ้าว
โมกก็ไม่เนี่ยสาวเสริมไม่เฮ็ดขายหูมืออยู่แล้ว
อันอันเที่ยมื้อนี่ผัวข่อยเป็นตัดหญ้าให้งัวแล้วข่อยทิมฮอดงัวข่อยทิมฮอดวัดข่อยแล่นมาพี่
แม่แล้ว
ไปรถตู้ข่อยสิไปเบิ่งหมอลำซะดอกว่า
จะไปเห็นตัวจริงมันชัดๆเด้
มากมาก
แต่มุกอะไร
แซ่บหมูปลาแดกมันเลยย้ายนอนแซ่บตำบักหุ่งแซ่บหมูปลาแดก
เดี๋ยวเรากินในบ้านเขาอะนะ
ทั้งหลังแซ่บหมกปลาแดกค่ะ
แซ่บอยู่ด้วยเนาะแต่เอาหน่อยครับ
เนี่ยครับแดงแล้ว เราคุมนี้ปั๊บเลยนะ อะไรเจียงไปเยี่ยมมาไม่กินก่อนเนี่ย
มาเด้อค่ะพี่น้อง
ไอ้มันมือนี่
มันเป็นแต่พี่น้องอันนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี น่ะก็มาเลยมาอย่างได้ทุกท่านนี่แหละมากินข้าวกินน้ำน้ำกันมวนๆทั้งสิ้นเลยเนี่ยค่ะ
ตอนแรกบ่กล้ามาที่ถามถามได้ไกลก่อนว่า
มากินบ้านเธอ
ว่าไปได้บ่น่าจะอายเพิ่นเนาะ มาเลยจะได้ไกลๆว่า
ไม่ใช่ยังไงค่ะ
ไปมาหาคนสองนี่ ผู้ใด
โอ้เขาแก่เนาะเขาแก่ก็ว่าภาษาอยู่แล้ว
ไปบ้านตรงนี้ป้าเด็ก
ค่าตำรวจก่อนนะบ่ต้องมาต่อยบ่ต้องจ่ายเดี๋ยวมันสิจ่ายให้
อันคอยได้ยินบ่ยาย
ยอดหลาย
ทันทีเลยนะคอย
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นตลอดยอดเท่าไหร่ หาร้อยจังไหน
แต่แต่เนี่ยแต่ว่ามีบ่เป็น
ร้อยหกหมื่นอันนี้เขาเสียหาย
อันนี้ยังบ่
บ่เป็นการหมดเลย
มันเป็นน้ำจะออก
อันนี้เสียหาย
แม่ก็อิ่มละค่ะ
อิ่ม
ไม่ได้กินเขา
นะ ยังไม่ได้ตื่นเต้น
ไทยบอกไทย
แซ่บปลาแดก
แบบนี้
เออประเดี๋ยวท่านก็เลยขายดี
จังเอาแตงวันมัน
เออเราแจกก้อนเขากัน
ข้าวเหนียวก็แซ่บ
อืมมันน้อยอยู่ครับ โอ้แซ่บทั้งนั้น
ไปสมมติว่าแม่ถูกเลยเนาะ
น้องใหม่เราถึงกันนะ
เขาจะบอกว่าเขา
เอาไว้ดิ
เสียเจ็ดบ่ว่าสิได้เขาจะติ้ง บัดนี้เขาเป็นขาเขาแล้วใจ
หาแล้วเมีย
ป้องกันร่างขึ้นมา
มีโอ่งมีปลา
บ่ได้ซื้อ
หัวตรวจสอบมา
เพิ่นก็บอก
เปิด
ไม่ได้ว่า
จะกินข้าวยายแล้วแม่ไก่
แซ่บแม่
ข้าวน้อยๆแน่
ไม่ได้ดอก
มาเบิ่งเด้อ
มาหาแต่เสาทำไมไกล
ไก่มาหาตะเซา
พ่อบอกคนน้ำขั้นดอกไม้มาผู้ใดเสียแม่ไม่ใกล้เลย
ใครไปรักเอามาเหมือนมาได้
เนี่ยไปก่อนแม่
มีน้ำของประตู
เออ
มาโลดซื้อให้ดอกเออมาโลด
ที่แบบใจเลยแม่ว่าเป็นผู้สาว
ใจดี
เขาพูดดีแล้วนะย่อแดง
โอ้ยไปเกิดได้ไป
ด้วยแม่มพยานก็ได้ซื้ออีกตัวนึงร้อยถึง
จ้าไปได้เกิดงานนี่ละงานเลยข่อยก็ไม่ได้เกิดข่อยได้เกิดงานนี่ละ
มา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 กินข้าวกันกินข้าวกันจ้ามากินข้าว
ให้เขาไม่ก็
กินข้าวกัน
ตัวเป็นๆ
มา
ให้ยินเขา
ให้กินข้าวกัน
จ้าจ้าตัวเป็นๆสวย
มามามา
มามาเข้ามา
มากินข้าว
ได้เฮ็ดเกี่ยวกับนี้คือแซ่บแท้บอกมาด้วย
มาห่มมาห่ม
แซ่บ
เจ้า
กูเรื่องเดียว
เปิ้นเขาอันนี้เปิ้นเปิ้นบ้านเปิ้นได้เปิดโทรศัพท์บ้านอันแม่ดอกอ้อมาเด้อสั่น
เอ้ยทีมเอ้ยทีมไทยเที่ยวเที่ยวหยาแล้วเอ้ยทีมแล้วเอ้ยเรียนไม่เลย
มาต่อยกันอยู่นี่นะแจ๊ดที่รถนะไปไปนั่นถ้าสั่นไปไปไปเบิ่งไป
อันไม่ได้อันโทรศัพท์ขอจนเบิร์ดเบสแล้วนะขอได้
บ่ได้ได้นะโอ้ยคอยเอาสดสดรถคอยสดรถเตีย
ข่อยว่าค่ะบอกยาย
ที่นี่แล้วค่ะจะเสริมกับม้าเห็ดในยูเนกินนี่ล่ะเอาไว้ตอน
มาน่ะยังทันนะขอยบอกน่ะ
เอาไว้ตอนรับไอ้ค่ะพี่ดอกรักของมาลาเปิ้ลเนาะค่ะเปิ้ลมาเยี่ยมมาหยาแต่ในยูเนกินแดดแน่เนาะค่ะไก่เนาะค่ะกันปีมือแม่หูกันแล้วกันซอยๆกันนะตีมเนี่ยกับนี่ล่ะมันไม่ใกล้ซอยๆกันค่ะเอามาตุ่มมาโหมกันค่ะย้ำมีแจกมาสิล่ะ
เบิร์ดละห้าโมงนึงนี่
หมกน้ำใหม่ยาเด็กห้อยอยู่ค่ะ ที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะฝากถึงปลาเด็กนะคะปลาร้าปลาร้าปลานี้เป็นโตนะคะของแบรนด์ของปลาร้าหมอลำนะคะ
ถ้าเป็นคนต่างชาติ
เอาไปในเฟซบุ๊กก็ได้ปลาร้าหมอลำ
ว่ากินยาน้ำก็ดีด้วยกัน
นี่ก็จะมีเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ ปลาร้าหมอลำ
ว่าในข้อยี่สิบ
สามารถไปเวฟ
กิน
เครื่องสามรสชาติ
เจ็ดมือบ่
ประมาณนี้แหละ
ปลาร้าหมอลำนะคะก็จะมีแบบเป็นโตแบบนี้เป็นปลานิ้นนะคะไว้ทอดไว้อบไปอย่าง
นะคะ
นี่ตอนสี่ปลาสอย
อันอันนี้ปลากระปุกเท่าไหร่คะเนี่ย
ปลาขาวสอย
นัวนัวนี่เนี่ย
นัวไหมคะ
นัว
แล้วก็มีน้ำปลาร้าอีกนะคะ
นัวอยู่ข้างในนะแม่ต้อยอยู่ข้างใน
ปลาสันสอบปลาแดง
ที่นี่กันสิขอไปก็มีเลยเด้อค่ะจังในกระถางมาสอบถามมาทางสาวเสริมกันได้เด้อค่ะที่ในกระถางกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาดำสวัสดีครับ
โอ้